เอ้ย เฉียดไปนิดนึงค่ะ เอาละครับ ลูกแรกครับ ไม่เป็นไรน้องกิ๊กจ๋า เอาละครับ ลูกที่สอง เอาละครับ เล็งแม่นๆ เล็งตรงๆ เล็งดีๆ พร้อมแล้ว ป้า ฮึบ อุ้ย สูงอีกแล้วอะ
สูงไปหน่อย
น้องกุ๊กกิ๊กจ๋า เอาแรงมาแต่ไหนคะ เอาละครับ ลูกที่สาม เอาละครับ เล็งแม่นๆ น้องกุ๊กกิ๊กจ๋า เอาละครับ ถ้าลูกนี้แตกได้กำลังใจ ฮึบ ต่ำไปอีกแล้วค่ะ เอาละครับ น้องกุ๊กกิ๊กจ๋า ลูกที่สี่ ถ้าลูกนี้แตกได้แบงค์ 20 คุณแม่บอกจะให้ พร้อม ฮึบ น้องกุ๊กกิ๊กจ๋า แบงค์ 20 ไม่เอาเหรอคะ หนูไม่อยากได้ค่ะ อยากได้แบงค์ 100 ค่ะ น้องกุ๊กกิ๊กขา เอาละครับ มาชมชุด เอาละครับ อีกหนึ่งชุดครับผม อ่ะ เอาละครับ ชุดที่สุดท้ายครับผม อ่ะ เอาละครับ ลูกที่ห้า พร้อมกันแล้ว ป้า ฮึบ อ้าว แตกแล้วก็เสียงตบมือให้น้องกุ๊กกิ๊กกันหน่อยครับ อ้าว กำลังเชียร์มาแล้วจ้ะ นะครับ น้องกุ๊กกิ๊กจ๋า พร้อมแล้ว ลูกนี้ได้ 2 คะแนนแล้วครับ แตกไม่แตกคุณหนูคุณน้องจ๋า อึ๊บ เฉี่ยวไปนิดนึงค่ะ เอาละครับ ลูกที่เจ็ด เอาละครับ ลูกที่เจ็ด ลูกนี้แตกไม่แตกครับ คุณหนูคุณน้องจ๋า แตก เอาละครับ มาชมครับ ลูกสุดท้าย เอาละครับ ลูกสุดท้ายแตกไม่แตก เอาละครับ มาชม ถ้าแตกได้ 4 คะแนน พร้อม ป้า อึ๊บ อ้าว เอาละครับ มา โอเคครับผม มา เอาละครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เปลี่ยนจากเสียงตบมือเป็นแบงค์ 20 ได้ไหมคะ คุณแม่คะ